ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน กรุงศรี AF Funtasia ณเวทีแห่งนี้ บ้านยักษ์ The Musical ตอนอาร์ตไม่ฆ่ายักษ์ ซึ่งทุกท่านจะได้พบกับแนนจีจาก AF1 ปองและต้อลจาก AF4 ขอเชิญทุกท่านพบกับความสนุกสนานในรูปแบบการแสดง Musical Show ได้ณบัดนี้ สำหรับเวทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการปลุกเจ้ายักษ์ให้ตื่นขึ้นมากลางคัน ในระหว่างชมการแสดงกรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยนะครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเจ้ายักษ์ดุร้ายตัวหนึ่ง ได้เดินทางมาบนโลกมนุษย์ เพื่อหยิบของสำคัญขึ้นมาสองอย่าง อย่างแรกนั้นก็คือ
ฉันคือ ฟ้า มาเพื่อจะปกครองทุกคนที่เป็นคนดีเสมอมา จะมอบพรให้คนที่ดีทำได้แค่ดีสักข้อหนึ่ง วันนี้เจ้ายักษ์จะมาขังอย่างนี้ ขอใครสักคนมาช่วยฉันให้หลุดพ้นฉันจะมอบพร ให้คนนั้นได้อย่างเธอ จะมีไหม จะมีไหม จะมีไหม
อีกหนึ่งอย่าง สิ่งนั้นก็คือ
ฉัน ฝัน คือความฝันของคนที่ยังเด็กหรือคนที่มีหัวใจเด็กฝันจะเป็นนักร้องจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า หากไม่มีฉันโลกก็คงไม่ก้าวไกล ไม่มีความหมายนั่งให้ใจไปวันวัน หากไม่มีฉันโลกก็คงไม่สวยงาม เพราะวันนี้เจ้ายักษ์จะมา จะมีไหมใคร มาช่วยฉันที
นั่นสิ ใครกันนะที่จะเป็นผู้ที่ช่วยทั้งนางฟ้า และก็ความฝันออกไปจากที่นี่
ขอจงออกมา ตรงนี้ เธอคนที่เธอหาเป็นนางฟ้า นั่นคือฉันเอง
ใช่เรามาตามหานางฟ้านี่ เออ โทษทีนะฉันก็มาผิดที่ละ
เฮ้ยเดี๋ยว เธอมาถูกที่แล้วฉันนี่แหละนางฟ้า
นางฟ้านี่ตัวใหญ่เบิ่มอย่างนี้เนี่ยนะ โอ้โห เธอบินได้ได้มาเนี่ย
ขอบใจ ขอบใจมากนะ ฉันจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนี่แต่ถึงฉันจะบินไม่ได้เนี่ยถ้าเธอช่วยฉันออกไปนะเธอจะได้พรข้อนึงเลยนะ
โอเค นั่นแหละที่ทำให้ฉันมาช่วยเธอไงถ้าเธอเป็นนางฟ้านะ
นี่แล้วมันมีที่ไหนเขียนไว้ยังไงว่านางฟ้าต้องตัวเล็กจิ๋วอ่ะ
เอ้า หนังสือนิทานทุกเล่มเลยไง
เออก็จริง
เคยอ่านเหรอ
เออจริงด้วยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนายจะเริ่มพูดถึงปมด้อยฉันได้ยังเราจะได้ไปสักที
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิโหอุตส่าห์มาตั้งไกลไม่อยากรู้จักชื่อฉันหน่อยเหรอ
ไม่
โอเคกลับ
ก็ได้ นายชื่ออะไร
ต้องงี้สิ ฉันชื่ออาร์ต
คนที่หน้าเธอคนนี้ เป็นคนที่เคย ความ ฝัน ความน่าทำให้ท้อไป แต่ได้ยินข่าวลือเรื่องหนึ่งว่าให้ช่วยนางฟ้าก็จึงได้พอ ฝันที่เคยห่างไกลก็ใกล้เข้ามา สักวันจะเป็นยักษ์ฝันใฝ่ นางฟ้าช่วยได้ อันตรายเท่าไรทุ่มเทกายใจ ไม่กลัวยักษ์
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
นะ
ไปไกลกว่าเอา
เฮ้ย
มาจะจัดฟ้า
เขาแนะนำตัวกันสั้นๆพอ
เอาโทษทีลืมตัวไปหน่อย
เออเยอะไปแล้ว เห็นคุณด้วยนะเนี่ย
แน่นอน
เออเฮ้ยเดี๋ยวนายชื่ออาร์ฟเหรอ
ใช่
ชื่อสะกดยังไงเนี่ยแปลกจัง
อาร์ใช่ไหม AF R ง่ายจะตายโอ้
เออเนอะทั้งตั้งชื่อทั้งร้องเพลงเอาใจขนาดเนี้ยเจ้าของงานคงรักนายตายสินะ
ยากเลย แน่นอนแน่นอน
โอเคพอใจยังอ่ะ
พอใจมาก
เราจะได้ไปสักทีไง
อันนี้ปะ
อาร์ฟ
อื
อ้าว
อืม
อ้าว
อะไรเล่า
คือถ้านายจะสังเกตนะฉันอยู่ในกรงไง
เอ้าเธออยู่ในกรงนี่โห
โอ้ ขอบใจมากนายไม่เห็นกรงด้วยซ้ำนี่ฟ้าส่งใครมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไปบ่นมันอะไรนะถ้าเป็นนางฟ้าทั่วไปเขาก็บินออกมาได้ตั้งนานแล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่นายหาว่าฉันตัวใหญ่เหรอ
ไม่รู้คิดเอาเองดิโอ้ย แล้วทำไงถึงจะช่วยเธอออกไปได้เนี่ย
อ๋อเรื่องนั้นง่ายมากเลยนี่เห็นเตียงเจ้ายักษ์ไหม
ไม่เห็นมั้งใหญ่ขนาดเนี้ย
ข้างเตียงเจ้ายักษ์น่ะมีกุญแจอยู่ไปเอามาไขกรงนี่สิ
ข้างเตียงมันเนี่ยนะ
ใช่
แค่นี้เหรอ
ใช่
สบายมากรออยู่นี้นะ
เย้